ไปเลย
โอ้ยทำดีๆสิ
ติดจรวด ว้าวแม่เป็ด
นั่นไงแม่เป็ดกับลูกเป็ดตายหมดเลย
นี่ Active Kid Channel
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยาหยีกับน้องอัยย์จะมารีวิว นี่รถไฟเป็ดน้อย
ใช่ วันนี้เรามีรถไฟเป็ดน้อยนะคะ นี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นอีกแล้ว เซเว่นหน้าบ้านเรามีของเล่นเยอะมากอ่ะ
เย้ ใช่มีของเล่นใหม่เทมาด้วย
นี่ราคา149 บาท
ปูตั้งแพง
เพลงจัง
ไม่แพงหรอก
อ่ะ
ทำไมได้แม่เป็ดมา1ตัวแล้วก็ลูกเป็ดอีก 3ตัว
ลูกเป็ดอีกแปลก
ไหนใครรู้มั่งว่าเป็ดภาษาอังกฤษว่าไงนะ
อันเวกี้ ดักนะ
duck
ดัก
อ่ะมาแกะกันดีกว่า
แต่ว่าอันนี้ทำ
วันนี้ใครแกะเนี่ย
มาเป่ายิงฉุบกันเถอะยังยิงเยาปากกาเป่า
อ่ะยิงฉุบกัน
ยิงชุบ ชุบ ชุบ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 
ในที่สุดก็ได้ผู้แกะสักที อ่ะครับน้องไอเป็นคนแกะครับวันนี้
ทำไมน้องไอชนะตลอดเลยอ่ะ
น้องไอเป็นแชมป์เป่ายิงฉุบ
ใช่แชมป์เป่ายิงฉุบอันดับโลกเลย
อันดับโลกเลยเหรอ
น้องไอแกะหลายครั้งแล้วนะ
พี่ก็ต้องยิงฉุบให้ชนะน้องไออ่ะ
ก็พี่ยังไม่เก่งอ่ะ
ยิงฉุบใช้ดวงไม่ต้องเก่งหรือไม่เก่ง
แม่ยังไม่มีดวงอ่ะ
ตอนนั้นเดี๋ยวอ่านใจไม่ออกเลย
ก็ไม่ออกแต่ค้อนอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ได้ยังคะลูก
พี่ไม่ออกกระดาษทุกทีอ่ะ
นี่เอ๊ะชุด
ตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลย
อ้าวโหนี่
โอ้โหแม่ทรงพลังมากเลย
มีรางรถไฟ
มีรางรถไฟอีกแล้ว
น่าเรามาต่อรางกันเถอะ
แม่ขอเล่นเป็ดเลย
นี่มีแม่เป็ด
แก
พี่ใหญ่ต่อรางรอได้ไหม
อ่ะพี่ยาหยีต่อรางรอ
งั้นไม่ขอต่อเป็ด
เดี๋ยวแม่เอาถ่านใส่แม่เป็ดก่อน
น้องไอจะต่อเป็ดอ่ะต่อทำไม
นี่นะคะก็มีแม่เป็ดหน้าตาน่ารักเชียเห็นไหม นี
มีหนังยางมาให้ด้วย
่ หนังยางเขามัดให้รางมันไม่กระจัดกระจายเฉยๆค่ะอันนี้ตัดได้ แล้วก็มีเป็นลูกเป็ดนะคะ3ตัวขอแม่ให้เพื่อนๆดูลูกเป็ดก่อน แล้วก็มีตรงข้อต่อนะคะให้เอาขี้เป็ดมาเชื่อมกันนี่
ทำไมเหมือนเป็น ลูกเป็ดตัวผู้หญิงอ่ะ
ฮะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวผู้หญิง
นี่ไงเนี่ยมีขนตาก็รู้ละ
มีขนตา
น้องไอยังมีขนตาเลย
อ๋อ สงสัยจะเป็นแม่เป็ดกับลูกเป็ดสาวๆเดี๋ยวรอพี่หยีต่อรางก่อนเนาะเดี๋ยวระหว่างนี้แม่อ้อใส่ถ่านแม่เป็ดก่อน
นี่ขนตาขนตาขนตา
ช่วยหยีต่อรางเหอะแล้ว
งั้นให้ขอต่อเป็ด งั้นฉันต่อเป็ด
นี่ไงใช้ได้แล้ว
ไม่มีอะไรจะต่องั้นต่อเป็ดแทน
ต้องใช้ถ่านนะคะ 2A 1ก้อนนี่แม่อ้อใส่เข้าไปแล้วนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ใส่เข้าไปแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวแม่เป็ดเราก็จะวิ่งได้แล้วนี่เปิดสวิตช์ ฟืดล้อหมุนแล้วเห็นไหม
เร็วหัวเป่าแม่หน่อยจะไปแล้ว
ว่าฐาน
เร็วลูกเป็ดหน้าทิ่มแล้ว
ใหญ่จัง
เอาต่อไม่เป็น
เกี่ยวกันเราเกี่ยวกันมันจะมีข้อต่อนะคะให้เอาน้องๆเอาเกี่ยวกันมาเรื่อยๆ นี่
อ้าวล้ม
เดี๋ยวเราจะลองให้วิ่งก่อนใช่ไหม นี
อ้าว่
ไปแล้ว เป็ดไม่ต้องรอรางเลยเห็นไหมไม่ต้องต่อรางอันนี้ก็เล่นได้เพราะว่ามันมีราง
ไม่ต้องมายุ่งอย่าเพิ่งมายุ่ง ปิดระบบ
รอก่อนรอรางก่อน
เร็วๆฉันอยากว่ายน้ำ
ฉันอยากเล่นกันแล้ว
ฉันอดใจรอ
นี่เราก็ต่อรางให้พี่เป็ดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราให้พี่เป็ดมาทำอะไรกันเนี่ย
ว่ายน้ำ
ให้พี่เป็ดว่ายน้ำ <laughs> ให้แม่เป็ดพาลูกเป็ดออกมาว่ายน้ำนะคะเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ซิหลังจากใส่ถ่านแล้ว แล้วก็เชื่อมลูกเป็ดกับแม่เป็ดเข้าด้วยกันนะคะนี่
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาไปจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
ขออีกรอบสิขออีกรอบสิ
จ้าจ้าจ้า
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ไหนขอดูแม่เป็ดกับลูกเป็ดใกล้ๆสิโอ้ยวันนี้จะไปเล่นน้ำกันจ้า อ้าวอย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
คนเดินน้ำ คนจะเยอะ ปิดเลย
ไม่เอาไม่แกล้งแม่เป็ด ดูแม่เป็ดน่ารักจังเลยอ่ะ พาลูกเป็ดวิ่งกันไปลูกก็วิ่งตามแม่เป็ดไป
รอจับแม่เป็ดอยู่นะ ลูกเป็ด คนก็รอจับอยู่
ชึบ นี่
ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยตรงโลโก้ของพวกเราด้วยเลยนะคะวันนี้ช่อง Active Kid Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ